สวัสดีครับผม A จาก siamautopart.com และ xenonthai.com นะครับ ผมมาแนะนำสินค้านะครับ ตัวนี้เป็น LED ไฟหน้ารถยนต์นะครับ ขั้วหลอด H4 นะครับ ซึ่งเป็นขั้วหลอดนี้เป็นขั้วหลอดยอดนิยมครับ ใช้ในรถส่วนใหญ่ สังเกตง่ายๆนะครับขั้วหลอดนี้ก็คือขั้วหลอดที่ท่านที่มี ไฟฮาโลเจนนะครับผมที่ใช้ขั้วสูงต่ำในหลอดเดียวกัน ไม่ได้แยกดวงนะครับผม ครับอันนี้เริ่มจากแพคเกจจิ้งครับ ความสว่าง 2,400 ลูเมนครับ ค่า K ที่ 6,000K ครับ ตัวนี้ไม่ใช้พัดลมแล้วนะครับผม ไม่ใช้พัดลมแล้วครับ วงจรขับ LED บิวอยู่ในตัวหลอดแล้ว ในแต่ละหลอดนี้มี LED Cree รุ่น L2 อยู่ 4 หลอดนะครับ แต่ทำงานครั้งละ 2 หลอดนะครับ 2 หลอดล่างนะครับผม เป็นไฟต่ำ 2 หลอดบนเป็นไฟสูง การทำงานจะกระพริบขึ้นวิ่งขึ้นลงนะครับผม ปกติจะทำงานที่ 2 หลอดล่าง ถ้า มีการเปิดไฟสูงหลอด 2 หลอดล่างจะดับนะครับ จะวิ่งไปทำงานที่ 2 หลอดบน ก็คือว่าทำงานครั้งละ 2 ดวงนะครับผม แต่ละดวงนี่มีความสว่างอยู่ที่ 1,200 ลูเมนครับ 2 ดวงก็เป็น 2,400 ลูเมน ครับ heat sink ครับ เป็นอลูมิเนียมครับ แข็งนะครับ ไม่อ่อนนะครับ ตัวนี้แข็งครับ อย่างดีครับ รูปร่างบึกบึนนะครับ อุปกรณ์ในชุดนะครับ มีหลอด 2 หลอด แล้วก็มี ปลั๊กขั้ว H4 นะครับ ซึ่งท่านสามารถเอาไปเสียบกับปลั๊กเดิมได้เลยนะครับ ติดตั้งได้ ง่ายได้ ครับ ถ้าปลดหลอดเดิมออกมาได้ก็สามารถติดตั้งได้เลย อัตราการน้ำ IP68 นะครับผม ซึ่ง มาตรฐานนะครับตัวนี้ ครับ เดี๋ยวผมจะลองเสียบให้ดูเลยนะครับ เดี๋ยวลองเทสไฟให้ดูนะครับ โอเค เสียบง่ายๆครับ เสียบเสร็จครับ ก็ตัวนี้ก็ไปเสียบกับปลั๊กเดิมครับ ก็เสร็จแล้ว เราจะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับผม ดวงล่างครับ ดวงล่าง2ดวง2ดวงจะเปิดนะครับผม เวลาขยับไฟสูงนะครับผม มันจะเป็นในลักษณะที่ อาจจะสังเกตเห็นไม่ค่อยชัดนะครับ เดี๋ยวผมซูมกล้องเข้าไป ไฟต่ำนะครับผม ไฟต่ำ ไฟสูง ครับ ขยับขึ้นลงครับผมครับ LED ตัวนี้น่าใช้แล้วครับผมเพราะว่าไม่ใช่พัดลมแล้วครับ ไม่ใช้พัดลมแล้วซึ่งตัวพัดลมนี่ถ้ากรณีพัดลมเสียนี่จะยุ่งเลยเพราะว่า LED มีความร้อนสะสมครับ รูปร่างหน้าตาบึกบึนครับ ใช้งานง่าย ครับสนใจ สินค้าสามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ xenonthai.com นะครับหรือว่า siamautopart.com หรือว่าติดต่อตามเบอร์โทรตามคลิปนี้นะครับผมเอครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ